โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไปกินพิซซ่า 3แฟรนไชส์ใหญ่ก็จะมี Domino's Pizza Hut แล้วก็ Pizza Company ที่ผมทำคลิปนี้เพราะว่าคลิปก่อนที่ผมกินพิซซ่าไปรอบนู่น ผมได้ลองอิตาเลียน vs อเมริกาไง รอบนี้ผมเลยอยากลองดูว่าแบบแฟรนไชส์ในไทยอ่ะอันไหนมันจะแจ๋วสุด แต่ส่วนตัวตอนนี้คือผม ชอบ Company สุด แต่ว่าจะลองดูว่าถ้าไปกินมาจะเปลี่ยนใจไหม ก็นั่นแหละคนดู เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านแรกเลยครับ 1 2 3ฟิว โอเค คนดูตอนนี้เราถึงร้าน Domino's Pizza แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปสั่ง เปปเปอโรนี เพราะว่าผมจะกินหน้าเปปเปอโรนีทุกอัน เพื่อความแฟร์เพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะ มันมีแค่เปปเปอโรนี มีชีส มีซอส เพราะว่าแป้งมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะขนาดนั้น เราไปดูดีกว่าว่าผมจะชอบร้านไหนสุดปะเข้าไปดู โดมิโนก่อนแล้วกัน
A few moments later.
โอเค คนดูตอนนี้ก็มาละ
เล่าให้คนดูฟังหน่อย
อะไรคนดู แคคเกอร์ ผมอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคนดูที่สั่งเป็นไซส์เล็ก เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะไปกิน3ร้านใช่ไหมล่ะ ก็ไซส์เล็กก็คงพอ งั้นเดี๋ยวผมจะมาลองชิมก่อน
อินเสิร์ตไหม
ร้อน เดี๋ยวเนี่ยมาชิมเลยแล้วกัน
โหกล้อง
ร้อน ก็กรอบเลยนะครับคนดู แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็เป็นเหมือน แป้งปกติทั่วไป
โอ้โหตก
เดี๋ยวผมลองชิมแล้วรับรู้รสชาติทั้งหมดแล้วผมไปรีวิวให้ฟังทีเดียวเลยแล้วกัน 1 2 3โอเคคนดู ไป ร้านแรกผมก็กินเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านที่2เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู คนดูอาจจะงงว่าทำไมถึงผมสั่งถาดเล็กมา เพราะว่าผมต้องไปกินหลายร้าน แล้วถ้าสั่งถาดกลางถาดใหญ่มาผมจะกินไม่หมดแล้วมันจะสิ้นเปลืองของ ก็เลยไปกินถาดเล็ก แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านถัดไปแล้วนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยเนี่ยคนดู นี่ศูนย์ซ่อมมือถือ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ พิซซ่าฮัท โอเคเดี๋ยวเราไปพิซซ่าฮัทกันเลยดีกว่าคนดู โอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็สั่งไปแล้วนะครับก็คืออันที่เป็นอันเล็กอ่ะมัน มีแต่แบบเซ็ต ก็เลยได้แบบเซ็ตมานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แยกขาย ก็ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่า อันไหนจะอร่อยกว่ากันแต่ว่าอยู่ข้างๆกันเลย เสียงเขาทอดนะไม่รู้ว่าไม่ได้ยินไหมแต่ว่ามีแกงเขียวหวานขายด้วยนะ เป็นร้านพิซซ่าที่มีแกงเขียวหวานขาย เชิงคือเดี๋ยวรอพิซซ่ามานะคนดูแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินที่ไหนดีเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ไปเจอกัน อันนี้ก็คือ box set เซต box นี่ให้อะไรมาบ้างไก่2ชิ้นเฟรนช์ฟราย2ชิ้น พิซซ่า อัน เล็ก4ชิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองชิมก่อนอ่ะผมชิมเป็นเซตก่อนเนาะ เฟรนช์ฟรายอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย เป็น curly fries นะ แต่ว่าเราไม่เน้นเราจะมาสนใจพิซซ่าดีกว่า ชีสค่อนข้างยืดเดี๋ยวผมลองชิมก่อน ร้อน แป้งยังหนึบยังแน่นอ่ะเดี๋ยวโอเค อ่ะ ติดหวานไปหน่อยนะผมว่า โอเคคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินเดี๋ยวผมลองมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูอีกทีตอนจบเลยแล้วกัน ตอนท้ายๆอ่ะผมขอไปลองกินทุกอันก่อนจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง ไปเดี๋ยวกัน ปึ้งปึ้ง มาครับคนดู ก็คือ สาขาพิซซ่าคอมพานีที่ฟิวเจอร์พาร์คอ่ะ ตอนนี้มันเหมือนจะปิด ผมก็เลยได้ทำการสั่งมา ก็อันนี้จะเป็นเซตใน Grab นะก็ได้ขวดเล็กขวดหนึ่งเรามาดูพิซซ่าดูหน้าพิซซ่า ปึ้ง4ชิ้นแน่นๆ แต่ผมงงว่ามันไม่มี option บางกรอบให้เลือกนะเพราะว่าที่เดียวที่มีบางกรอบก็คือโดมิโนแต่ว่ามาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเพราะว่าอันนี้มันเป็นอันโปรดสุดผมในแฟรนไชส์ผมก็เลยทำการ nerf มันไปนิดนึงด้วยการสั่งมาแต่เราจะดูว่ามันจะยังอร่อยอยู่ไหมเฮ้ยยังร้อนอยู่นะชีสยังยืดอยู่นะ ควันออกนะ มาคนดูร้อนๆหนึ่งคำ พิซซ่าคอมพานีผมว่ากินขาดเลยนะคนดู มีความเค็มกลมกล่อมนี่กรอบยังกรอบอยู่เลย ไม้ผมอยู่นี่นี่หว่าเนี่ยยังกรอบอยู่เลยนะ ผมว่าดีสุดในทั้งสามอันเลย เปปเปอโรนี่ มีความกรอบมีความเค็มเข้มข้น ซอสไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไปพอดีเลย ผมว่าอันนี้อร่อยสุดแต่ว่าดูแป้งแป้งก็หนานุ่มแบบนุ่มจริงฟูๆ แต่ว่า แป้งจะ feel เหมือนขนมปังมากกว่านะคนดูไม่ใช่แป้งพิซซ่าเท่าไหร่ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ผมว่าดี มาเดี๋ยวผมมาสรุปทั้งหมดให้ฟังผมขอจัดการอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบทั้งหมด ไป ชน โอเคมาคนดูเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมทั้งหมดแล้วกัน เริ่มที่อันแรกแล้วกัน โดมิโน ผมรู้สึกว่าแป้งเขาอะบางกรอบเป็น อันแรกอันเดียวเลยที่มี choice ให้เลือกบางกรอบได้ผมไม่แน่ใจว่าอันอื่นมันมีไหมแต่ว่าตอนที่ผมสั่งอะมันไม่มี choice นี้ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างดีอาจจะติดตรงนึงผมว่าซอสมันอะอาจจะเปรี้ยวไปหน่อยสำหรับผมนะ คนอื่นกินอาจจะ อร่อยแต่ผมรู้สึกมันเปรี้ยวผมก็เลยจะให้ไป 3.5 ดาวแล้วกันโอเค ส่วนอันถัดมานะครับพิซซ่าฮัท พิซซ่าฮัทเนี่ยผมว่าความคุ้มอ่ะน่าจะคุ้มสุด เพราะว่าได้ทั้งไก่ได้ทั้งเฟรนช์ฟรายแบบ curly fries อ่ะ แล้วก็ได้พิซซ่ามาอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่ารสชาติของพิซซ่าซอสมันค่อนข้างหวานไปหน่อยมันเป็นเหมือนซอสมะเขือเทศแบบไม่ได้ไปผสมอะไรอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างหวาน ก็เลย ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคนดูรู้สึกว่ามันอาจจะหวานไปสำหรับผมผมก็เลยจะให้ไปที่3ดาวติงติงติง แล้วก็อันสุดท้ายพิซซ่าคอมพานีนะครับพิซซ่าคอมพานีผมก็ไม่ได้ไปกินที่ร้านเพราะว่าร้านมันปิดนะ ก็เลยสั่งมาก็ในโปรโมชั่นมันก็มีแถมโค้กขวดเล็กมาขวดนึง ผมกินหมดไปแล้ว แล้วส่วน รสชาติพิซซ่าเนี่ยก็คือแบบอร่อยสุดเลยผมว่าแบบเค็มพอดีไม่เปรี้ยวไม่หวานรสชาติโอเคเลยเปปเปอโรนีนี่คือกรอบเลย อาจจะติดตรงนึงที่แป้งมันไม่ค่อยเหมือนแป้งพิซซ่าเท่าไหร่มันยังเป็นขนมปังอยู่ผมก็อาจจะติดแค่ตรงนี้เลยแต่ว่ารวมๆผมว่าดีสุดใน3แฟรนไชส์เลยเพราะฉะนั้นผมจะให้ไปที่4 ดาวโอเคก็คือ พิซซ่าคอมพานีเอ้ยถูกละพิซซ่าคอมพานีเนี่ยผมว่าชนะเลย โอเคคนดูก็ถ้าคนดูอยากจะกินพิซซ่าแฟรนไชส์ไหนก็ ไปหากินได้นะไม่ต้องฟังผมหรอกผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคนดูแค่นี้แหละเจอกันวันจันทร์ผมลงคลิปทุกวันจันทร์นะครับผมไปละจะใส่แกง ปิดกล่อง เชิบ